สวัสดีพี่ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ผมจะพาทุกคนมา ดูร้านรองเท้า Nike ที่โคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็คือมีรองเท้าแบบ ผมไม่เห็นร้านหรือว่าห้างไหนที่แบบเขาเปิดใหญ่เยอะขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่นี่ก็คือห้าง ShowDC พระรามเก้านะครับผม เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรขาช็อป Nike นะครับผมต้องมานะครับเป็น ช็อปที่ใหญ่นะครับผมโคตรใหญ่เลยนะครับ ครับผมนะตอนนี้ก็ผมอยู่ที่หน้าช็อปของ Nike นะครับผม นี่ครับผมข้างหลังผมก็ใช่นะครับผมข้างในเห็นไหมครับผมรองเท้าเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเลยครับผม ครับผมนี่ก็ ข้างในนะฮะดูนะครับผม คือ ผมก็แบบ ไม่เห็นที่ไหนใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับที่ผม ไปมาแต่ละที่นะครับมันก็เป็นจะเป็นช็อปเล็กๆตามห้างตามเซ็นทรัลนะครับเป็นของเด็กก็มีนะครับ นะฮะเนี่ยเป็นของ อะไรรุ่นอะไรไม่รู้เนี่ย Air นะ Nike Air Max นะครับ ของผู้ชายผู้หญิงมีหมดนะครับ ราคาก็ตามป้ายนะครับ นะฮะอันนี้ก็ สี่พันสองร้อย นะครับแต่ก็จะมีราคาลดนะครับมันก็จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ก็สวยนะครับเป็น Nike อ่า Air Max นะครับ นี่ก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับผม น่าสวยมากนะครับผม หาคู่สักคู่หนึ่งโดนๆใจนะครับ เราต้องดูให้หมดก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะซื้อไปแล้วก็แบบรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ยผม ดูให้หมดเลยนะครับเนี่ย ก็สวยนะครับผม เป็นของแท้ทั้งนั้นนะครับ อ่าเนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ นะฮะ สวยนะครับ โอ้เนี่ย อันนี้ดอกยางยังโหดนะฮะ ดู โหดนะครับ บอกไว้ก่อนเลย โคตรใช้ดีนะครับเดี๋ยวจะดู ตระกูล Air Max ก่อนนะครับ นะฮะ ใช่หรือเปล่า Air Max น่าจะไม่ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะครับ แต่มันมันมันคล้ายๆของ Air Max มันมันคือมันมีเอกลักษณ์นะฮะมันโดน อย่างเช่นคู่นี้ครับผมซื้อมา สองปีแล้วครับยังยังยังไม่ขาดเลยอะเอาง่ายๆเลย คือมันดีอะ คือชอบมากๆนะครับ ของแอร์ นะฮะ นี่ครับ สวยมากนะครับ พวกนี้เป็น น่าจะเป็นของ Air Max ทั้งหมดเลยนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้รุ่นอะไร อ่านอังกฤษก็ปูปูปลาปลานะครับ <laughs> ผมละเงิดตัวเองจริงๆนะครับ สวยนะฮะ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าที่นี่นี่คือแบบ เป็น เป็นเมืองของ Nike เลยก็ว่าได้นะครับผม เป็น Shop ใหญ่มากนะครับ คือต้องมาดูนะครับผม เป็นศูนย์รวมของ Nike ที่แบบเขามาลงไว้ที่นี่ทีเดียวเลยอะ เออ รุ่นนี้เท่อะ รุ่นนี้สวยอะ Nike Air นะครับ สวยดีอะ จัดเลยไหม สองพันเจ็ด นะครับผม มา สองพันเจ็ด เดี๋ยวเสร็จโจรแน่คู่นี้ <laughs> เดี๋ยวเสร็จโจรแน่นะครับผม สวยมาก นะฮะ คู่นี้ก็สวยอะ Nike Air อืม ราคาเต็มเท่าไหร่ ขอดูราคาเต็มหน่อย ราคาเต็มนะครับ อันนี้ก็ โอ้ สามพันแปด ตายเถอะ งั้นผมว่าผมลองเลยแล้วกันนะครับ ใช่ไหม อย่างน้อยก็เออได้ลองอ่ะ เออ นะ เขาคงจะไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง ผมลองเลยนะ นี่ Air Max อันนี้ Air เก่า โคตรจ้าบนะทุกคน เนี่ยดู คือแบบเยอะนะครับ ผมชอบ Air Max มากนะครับ คือมาเห็นแล้วมัน มันสวยนะ มันสวยดีนะ ในแบบคอมแบทของ Air Max นะครับ อย่างสวยนะครับ อยากได้อะ <laughs> แต่ตังค์ไม่พอทุกคน เนี่ยอยากได้คู่นี้ครับผม เอาไว้เป็นยูทูบเบอร์ดังก่อนเดี๋ยวมาล่านะครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ เอ่อ รองเท้ามากนะครับผมเนี่ย อันนี้ของ Air Max นะครับผม นะฮะ สุดติงนะครับ บอกไว้ก่อน เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย Air Max ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ <laughs> Air เก่า สวยนะครับ สวยดี นะฮะคือมันเยอะนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนว่ามีเงินเป็นหมื่นมาที่นี่ก็หมดนะครับผมถ้าคนที่ชอบรองเท้าจริงๆนะฮะถ้าคนที่ชอบรองเท้าจริงๆอ่ะมาที่นี่อ่ะตังค์หมดแน่ๆนะครับผมเพราะว่ารองเท้ามันมีหลายรุ่น หลายแบบ หลายรุ่นมากๆนะครับผมที่ให้คุณเลือกนะครับผม นะฮะเอาจนแบบว่าเลือกไม่หมดเลยทีเดียวนะครับผมหมดตังค์แน่เออ วันนี้นะครับผม <laughs> ตระกูลแอร์ทั้งนั้น สวยอะอยากได้แต่ไม่มีตังค์ <laughs> สองพันสองนะครับ สองพันสองนะ อยากได้ Air Max สักตัวนึง Air Max ไซส์ดีนะ Air Max นะผมชอบมากๆโอ้โหลายทองนะครับ เก่าเกินนะครับ <laughs> อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่เนี่ยสามพันหนึ่งร้อยจากราคาหกพันนะครับผม Air Max นะฮะก็ ผมว่า ท่านไหนที่ชอบ เอ่อสายรองเท้านะครับผม <laughs> ต้องมานะต้องมานะบอกไว้ก่อนแล้วต้องมา ต้องมานะครับผมสายรองเท้าต้องมานะครับ คือมันมี ทุกรุ่นอ่ะเออของ Nike อ่ะเอาง่ายๆอันนี้หกพันเจ็ดอ่ะเออคิดดูหกพันเจ็ดราคาปล่อยเท่าไหร่ราคาปล่อย ราคาปล่อยนะครับก็สองพันหก ราคาปล่อยสองพันหกนะครับ คือใครที่แบบว่าชอบเท้าใหญ่ๆอะไรเงี้ย คือตอนนี้ผมอยากเห็นอ่า Nike Area มากๆนะครับผม มันอยู่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนจะหาเจอหรือเปล่านะครับ Area นะครับผม ผมสะกดผิดหรืออ่านถูกอ่านผิดหรืออะไรก็ผมก็ไม่รู้อันนี้สามพันแปดนะฮะ เอ่อ อันนี้ Air Max Evo นะครับผมโอ้ คือเยอะบอกไว้ก่อนเยอะนะครับ แม่เจ้า Air Max ของจริงนะครับผมดูนี่ป้ายนะครับ คือต้องบอกว่า Air Max คือตอนนี้เป็นกระแสนิยมโคตรนะฮะ Air Max มันไม่ใช่เล่นๆนะครับ มันสวยนะครับ คือไม่รู้แหละสำหรับคนอื่น สวยหรือไม่สวยผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมคือ Air Max เนี่ยผมว่าเป็น อะไรที่ผมอยากได้นะแต่นี่มันก็เออยังสามพันหนึ่งร้อยอยู่นะครับก็ รอให้ ราคามันลดก่อนนะ <laughs> ได้จะมองนะครับผมไซส์สี่สองนะครับผม Air Max ของแท้นะครับผม นะไม่มีของปลอมอะไรใดๆแน่นอนนะครับผมเนี่ยกล่องของ Air Max นะฮะ นะครับเนี่ย เยอะดูทุกคนดูเอาเองนะครับ เยอะหรือไม่เยอะนะครับ เยอะหรือไม่เยอะดูเอาเองนะครับ โคตรจ้าบนะบอกไว้ก่อนนะ เนี่ย สวยโคตรๆนะครับผมโอ้ เนี่ย Nike Air นะครับผมน่าจะเป็น Air สองร้อยนะ คือถ้าของแท้ต้องดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมในในช็อปขนาดนี้นะฮะ ไม่มีทางที่จะเป็นของปลอมนะฮะ แต่เราก็ดูดูให้ดีก่อนที่จะซื้อนะฮะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ คือมันเยอะโคตรนะครับเอาตรงๆอ่ะมันเยอะ นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเลือกรองเท้าก่อนนะครับผมเพราะว่าถือกล้องไว้ด้วยเลือกไว้ด้วยมันไม่ถนัดนะครับผมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ